เฮ้ย มัทฉะน้ำผึ้งมะนาว ดูดีโอเอ้า อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวอีก หน้านี้มะนาวมันเหลือเฟือก่อนจะไปเก็บมาจากในสวนเป็นน้ำโป้เธอเห็นกันไหมล่ะ
วัน
เบกกิ้งโซดามาสูสีกับมะนาว ให้สิ่งสกปรกมันออกให้หมดแล้วก็ล้างความขมไม่น่าเชื่อว่ามันสกปรกได้ขนาดนี้
ดูสีน้ำ
อ่ะขว้างไปเลยค่ะ ระหว่างรอเราก็ต้มฆ่าเชื้อขวดที่เราจะใช้เก็บมะนาวน้ำผึ้งค่ะ ยังไม่หมดขั้นตอนจากนั้นก็นำเกลือมาสูสีกับมะนาวอีกนะ จนกระทั่งของเกลือมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้เนี่ยคือความขมของเปลือกมะนาวนะพวกเธอขั้นตอนนี้ไปรับรองว่าน้ำผึ้งมะนาวของพวกเธอขมขื่นขมขื่นแน่นอนดูสิขนาดน้ำล้างมันยังเหลืองอ๋อยเลยอะงั้นเธอก็เอามะนาวมาฝานจ้านี้ฉันจะใช้มะนาวแฝดลูกนี้นะเธอดูรูปร่างเขาสิแปลกไหมล่ะจากฉันจะเป็นคนแปลกแล้วผลหมากรากไม้ในสวนของฉันก็ยังแปลกอีกเธอเธอบอกเม็ดมะนาวหมดออดหลอดแล้วเราก็เอามาจอยกันจอยกันในขวดผึ้งใส่ลงไปให้ท่วมจะไปขี้จี้วางไว้นอกตู้เย็นหนึ่งวันแล้วหลังจากนั้นเก็บในตู้เย็นอีกสามวันเป็นอันใช้ได้มามาลองจิ้มกันก่อนเริ่มต้นด้วยเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวใส่น้ำแข็งลงไปพอกรุบกริบมาแม่กี้เห็นไหมว่าหลังจากเราบ่มไว้เนี่ยมะนาวมัน
ข้าม ดู ขวด เมื่อ
absorb น้ำผึ้งเข้าไปเต็มๆเลยนะแอบยังก็ absorb แปลว่าอย่างอีกแปลว่าจึมอะมึงมันจึมเข้าไปในเนื้อมะนาวโอเคหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็เติมกาแฟลงไป top ด้วยน้ำผึ้งมะนาวอีกหนึ่งโบก
โอ้โห อันนี้ชงจากบ้านนะเนี่ยป้าหลิน
จ้าเราทำเราใช้เราเจริญรสชาติก็คือเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็หอมกาแฟชื่นใจมากลำดับต่อไปมัทฉะน้ำผึ้งมะนาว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 เหมือนเดิมจ้ะใส่น้ำแข็งกีบมะนาวเทน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็ใส่มัทฉะที่เราชงร้อนๆราดลงไป on top ด้วยน้ำผึ้งมะนาวอีกหนึ่งโบกพระคุณเจ้า oh my god กลิ่นมัทฉะผสมกับกลิ่นมะนาวน้ำผึ้งอื้อหือลงตัวมากโธ